โรงเรียนวัดกระต่ายเต้น ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสองทับสอง หมู่สอง ตำบลท่าไม้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสอง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน ข้าราชการครูจำนวน เก้า คน บุคลากรวิทยาศาสตร์จำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน โดยมีนางสุชาดาชาวนาดอน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกระต่ายเต้นและจ่าสิบตำรวจสุวิทย์ถาวรวัฒนพัฒน์ ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดกระต่ายเต้น วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดกระต่ายเต้น เป็นองค์กรชั้นนำในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาบนพื้นฐานของความเป็นไทย พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานของความเป็นไทย สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการจัดการศึกษา เป้าประสงค์ หนึ่ง นักเรียนระดับก่อนประถมศึกษามีพัฒนาการที่เหมาะสมตามช่วงวัยสมดุล นักเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัยและมีคุณภาพ สอง ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีคุณภาพและเสมอภาค มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี บนพื้นฐานของความเป็นไทย สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีวัฒนธรรมการทำงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ สี่ การบริหารจัดการเน้นการมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อสถานศึกษา ห้า สถานศึกษามีแหล่งเรียนรู้และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนการสอน นโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดกระต่ายเต้น ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนวัดกระต่ายเต้น ตระหนักถึงความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ จึงกำหนดนโยบายการจัดการศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย ดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา จากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ รวมถึงจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่ และโรคอุบัติซ้ำ ด้วยมาตรการ สาม ป สอง ด้านโอกาส สนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนทุกคน มีพัฒนาการที่ดีทั้งทางร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้เหมาะสมกับวัย ดำเนินการให้เด็กได้รับการศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐาน สามารถวิเคราะห์ตนเอง เพื่อการศึกษาต่อและประกอบอาชีพตรงตามความถนัดและความสนใจ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนออกกลางคัน ส่งเสริมเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับโอกาสในการศึกษา มีทักษะในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม ด้านคุณภาพ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ และทักษะที่จำเป็นของโลก ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคนดี มีวินัย มีความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและมีทักษะด้านการอ่าน คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ จัดกระบวนการการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลผู้เรียน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นครูยุคใหม่ มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน มีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ มีความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีจิตวิญญาณความเป็นครู สี่ ด้านประสิทธิภาพ บริหารจัดการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มีข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องทันสมัย และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพิ่มประสิทธิภาพการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการขับเคลื่อนนโยบายสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมและพัฒนาระบบบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล จุดเน้น หนึ่ง อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น สอง มุ่งเน้นการสอนแนว Active Learning สาม Coaching เป็นระบบ สี่ ค้นพบนวัตกรรม ห้า นำ Best Practice เผยแพร่ และท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ